<coughs> ฟอร์บอเดอร์ ในขณะนี้ ชายใหญ่เขาก็มาหาน้องสาวของเขา เขาจะดูว่าหญิงเล็กนั้นนอนหลับหรือไม่แต่ว่า ชายใหญ่ได้ทำน้ำลายหล่นใส่หญิงเล็กหญิงเล็กทนไม่ไหวแล้วหญิงเล็กเลยตื่นขึ้นมา โอ้แม่เจ้า เธอมากวนฉันทำไมนี่ชายใหญ่ฉันรับไม่ได้เลยแต่ว่าชายใหญ่ไม่ได้ทนฟัง ชายใหญ่ยังใช้การลุกลานนั่นแน่ ชายใหญ่สะกิดหญิงเล็ก บอกว่าตื่นได้แล้วเพราะว่าชายใหญ่จะนอนเดี๋ยวค่อยดูนะว่าชายใหญ่จะนอนหรือเปล่า <coughs> นะเดี๋ยวดูชายใหญ่เดี๋ยวดูชายใหญ่วาย นะจะนอนหรือเปล่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นะครับอ่าสวัสดีสวัสดีครับ เออ อ้าวล้มตัวลงนอนแล้วครับนอนแล้ว นอนแล้ว เล็งตั้งนาน เล็งตั้งนาน สุดท้ายดูชายใหญ่ดูชายใหญ่ เล็งแล้วเล็งอีกเล็งแล้วเล็งอีกดูดูดูจะลุกขึ้นลุกไม่ขึ้น ชายใหญ่ลุกไม่ขึ้น ชายใหญ่ลุกไม่ขึ้นแล้ว ไม่ได้นอนนะเนี่ยดูแล้ว แย่งที่หญิงเล็กนอน แย่งที่หญิงเล็กนอนนะ <laughs> ชายใหญ่ชายใหญ่แกล้งหญิงเล็กอ่ะ เชลไป ไป ไป
โอ้ยเขานอนอยู่ก็เรียกเขา
<laughs>
เขานอนอยู่ก็เรียกเขา
ไปนกพิราบอะไรนกพิราบไปก่อน อ้าว อ้าว ล้มคว่ำล้มหงาย ล้มคว่ำล้มหงายล้มคว่ำล้มหงาย อ้าวหญิงเล็กนอนเหมือนกัน ชายใหญ่หญิงเล็กนอนแล้ว อ่าสวัสดีพี่ปีสวัสดีครับสวัสดีครับ นานนาน